ยังไม่ลงมา
ไปวนทีเดียว
เอากล้องไปด้วยไอ้เอานี่ไปด้วย
ไป รอให้ไป บ้านที่เกิดเหตุ รอสุพงษ์มาดู
ต้องสุพงไป
เออไปกันเดียวเดี๋ยวผมยังรถเติมน้ำมันมัน
ให้เราไปรอ หรือหรือไปด้วยกันสามคนกันดิว เหมือนถ่ายรูปด้วยพี่ใช่ไหม
แต่รถไม่อยู่รถพี่ไม้ไปไง
เออ
ไปไหน
ไม่ได้ไปไหม
เอาแข่งขับสี่ศูนย์มันรถ
เหมือนกันหรือเปล่า
ครับครับพี่สวัสดีครับ
สืบภาคหรือเปล่า
ไม่รู้
กำลังกำลังจะไปหาพี่ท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 ี่เป้าครับพี่
ไปฮะ
ครับครับกำลังจะเดินทางพี่แบงค์โจครับพี่
นี่ไงรถอยู่นี่ไง
อยู่ไม่ได้ไป
กำลังกำลังครับพี่พี่ไปเพิ่งโทรมาเมื่อกี้นะพี่กำลังจะออกพี่โทรมาครับครับพี่ครับ ครับครับครับ
ลอง
ไฟกระพริบแล้วเดี๋ยวออก
สรุปว่า ทหารยึดกล้องไปหมดเลยเหรอ
ผมได้ยินพรรคพวกบอกมา
เห็นพวกเอ่อที่พี่เอามาเมื่อกี้เนี่ย
ออกมาละออกมาละ
ทันไหมครับ
เรียบร้อยครับ
ไม่รู้ยี่สามคู่ก็เข้าตรงไหน ตุ๊ดเลี้ยงไม้บอกที่เกิดเหตุเหรอ
ไปบ้านเกิดเหตุ
ไปทางนู้น
ไม่รู้ไป
อ๋อไม่เลยพี่ไม่ต้องไปก็ได้เดี๋ยวพี่พักก่อนเดี๋ยวผมไปก็ชุดทางนู้นก็ได้ไปไปกันเร็วแล้วก็เอาเทพไปคนก็ได้ไปถ่ายรูปไล่ล่าด้วย
สี่สองนาที
ใกล้ยังฮะ ยังโอ้ยอีกนาที
เหลือแค่ละได้
สี่สอง สี่สองออกมา
ใกล้ละใกล้ละสี่สอง
เรียบร้อย
เดี๋ยวต้องไปที่เกิดเหตุแล้วอันนี้ แล้วรองพงก็จะไปรอ
เอาไปคืนเหรอครับ ยังดูดยังไม่หมดเลย
หมดไหม
ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดก็ไปต้อง
เอาไว้ก่อนนะ เพราะมันโดดๆอยู่
มันมีโดดอยู่ช่วงตรงรูไม่เข้าใจ
น่ะ
เดินรูหายแต่ดูได้
ไม่ใช่ช่วงที่หายได้คือเราปิดไฟไง
ไม่ใช่เหมือนไอ้ตัวเส้นเดินเขียวอย่างเงี้ยเราเวงเงี้ยเราเงี้ยเลย
ใช่ หกโมงไปเนี่ยเราปิดไฟแล้วไง พอปิดปุ๊บเนี่ยมันไม่ทำงานมันก็โดดหายไป
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
พอเสียบปลั๊กปุ๊บมันก็เริ่มเริ่มทำงาน
ออกไปแล้ว
ทำงานก็คือทำไปถึงบ้านนะ
ไม่ถึงอ่ะมันไม่มีตัวต่อ
ตอนนี้เหรอฮะ อ่าโอเคโอเคโอเคครับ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 เดี๋ยวผมขอพักแป๊บนึง อ่า อ่าชมพูเวกสถานีน้ำ ครับครับครับ
วัดชมพู
เผาศพ
วัดชมพู
ตรงไหนฮะ
วัดชมพู
ตรงโค้งไง
ก็วัดชมพูเวกกันนะ
ตรงโค้งอ่ะ
ชมพูภูเวศ
ชมพูวัดชมพูเวกเผาศพสองวัดเอสใช่ไหมตอนนี้
เขาบอกโดนล็อกแล้วนักข่าวโดนเผา
ล็อกไปแล้วเหรอ
กล้องล็อกอะไรแล้วเอาไปให้เขาล็อก
เหรอ
เขายึดกล้องเลย
ไม่มีอะไรเยอะ
ข่าวว่านะ
ที่เกิดเหตุ
ว่าโดนยึดกล้องด้วย
ก็
ทหารดึงดึงกล้องยึดยึดกล้องเลยล้างภาพเลย
ลงบันได
ไม่ไม่รอเดี๋ยวรอกันไป
ไม่รู้นะลองหาข่าวกันดู
ออกไปแล้ว
ล็อกกันไปอ่า อันนี้คือ
นี่ลงจากชั้นบน
ลง อันนี้จบแล้วครั้งหนึ่ง